ไปต่อได้ยกส้นเท้าขึ้น ยกส้นเท้ายกอย่างนี้ ยกอย่างนี้ ยกส้นเท้าขึ้น เขมวหน้าท้องยืดหลังตรง นิ่ง 5 4 3 2 1 หายใจออกเราจะต่อด้วยท่า chair pose ปลายเท้าวางลง เขมวหน้าท้องดิ่งสะโพกไปทางด้านหลังเหมือนเราจะไปนั่งเก้าอี้ แขนสองข้างยืดตรงตามองตรงไปยาวๆ ไม่แอนหลังนะ เขมวหน้าท้องเก็บก้นกบแล้วก็ดิ่งสะโพกลงมาตามองขึ้นไปยาวๆ แล้วนิ่งท่า chair pose อุกทาสนะนะคะ เกร็งต้นขาด้านในนะ แขนยืดตรงนิ่ง นิ่ง ยังรับรู้อยู่กับลมหายใจอยู่ 5 4 3 เรายังพร้อมอยู่นะ 2 และ 1 เดี๋ยวเราลงไปท่าอุตนาสนะท่าพับลำตัวก้ม ก้มตอนเช้า เอามือมาแตะหน้าแข้งหรือแตะที่ปลายเท้ายาวๆ แล้วก็ค่อยๆเก็บคางชิดอกตามองไปที่ระหว่างเท้า ย่อเข่าได้นิดนึงตอนเช้าขายังตึงอยู่นะ hamstring เรายังตึงอยู่เขมวหน้าท้องเก็บก้นกบไว้ค่ะ 4 3 2 1 โอเค เดี๋ยวต่อท่า flat back เอามือมาจับตรงที่หน้าแข้งเงยคางขึ้น เงยคางขึ้น 5 แตะไว้ที่หน้าแข้ง 4 3 2 1 หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเราจะมายืดสีข้างด้านข้างกันนะ ฝ่าเท้าเปิดห่างช่วงสะโพกนิดนึง ส่งแขนซ้ายขึ้นหายใจเข้ายืดแขนซ้ายตรง หายใจออกผลักสะโพกซ้ายไปทางด้านซ้ายเอนตัวไปทางด้านขวามือขวาดิ่งลงไปนิ่ง ตามองลงไปที่พื้น 5 4 3 2 และ 1 หายใจออกวางมือลงถ้าครูไปเร็วส่ง inbox บอกมาบอกครูได้นะ ส่งดิ่งสะโพกไปทางด้านขวามือยืดไปทางด้านซ้ายนิ่ง ตามองลงไปที่พื้นนิ่ง 5 4 3 2 และ 1 กลับมาตรงกลาง เสร็จเดี๋ยวเราจะ back bend นิดนึงนะเปิดอกเปิดไหล่ หมุนหัวไหล่ไปทางด้านหลัง มือไปประสานกันทางด้านหลังอย่างนี้มือประสานกัน ยืดแขนตรงแขม่วหน้าท้อง ย่อเข่านิดนึงได้ แล้วก็ผลักสะโพกมาทางด้านหน้า ผลักหน้าอกขึ้นไปด้านบน เงยคางตามองบนแล้วค้างไว้ 5 4 3 2 1 หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง เดี๋ยวเรามาวอร์มท่าองศาบิดนะ กระดูกสันหลังเราเขาต้องการ 4 direction ก็คือก้มลง แอนอก เอียงซ้าย เอียงขวา แล้วก็บิดนะ บิดง่ายๆ ส่งแขนสองข้างมาด้านหน้า หายใจออกส่งแขนขวาไปด้านหลัง หายใจเข้ามาด้านหน้า หายใจออกไปทางด้านหลังนี่ อันนี้คือองศาบิดเริ่มบิดแล้ว 5 4 3 2 และ 1 เสร็จถึงตอนนี้เราจะหัวไหล่หมุน หมุนเหมือนเราว่ายน้ำหมุนเหมือนเราว่ายน้ำเลยหมุนไปเลยหมุน 5 4 3 2ว่ายน้ำว่ายน้ำและ 1 เราจากนั้นเราว่ายน้ำกลับหมุนกลับ 5 4 3 2 หมุนยาวๆหมุนเลยค่ะ และ